ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ นายอภิชาติ เบิกประโคน ครูคศหนึ่ง โรงเรียนชลบุรีสุขบท ผู้ขอรับการประเมินเพื่อให้มีวิทยฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อายุ สามสิบ ปี ภูมิลำเนาเดิม จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ปริญญาตรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาขาการสอนสุขศึกษาและพลศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา ปริญญาโทปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา ประวัติการรับราชการ รับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดโป่ง เมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับราชการตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนวัดโป่ง เมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และย้ายมาดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนชลบุรีสุขบท เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานที่ได้รับมอบหมาย ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง โรงเรียนวัดโป่ง ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสิบสอง โรงเรียนชลบุรีสุขบท ครูพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา สอนรายวิชาสุขศึกษา รายวิชาพละศึกษา และรายวิชาเพศศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานปกครองระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการ งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ที่ปรึกษาชมรม To Be Number One ปฏิบัติหน้าที่กรรมการคุณภาพภายในสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยกลุ่มงานบริหารทั่วไป ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยงานป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยงานอาคารสถานที่ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยงานจราจรโรงเรียนวัดโป่ง ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยงานจราจรโรงเรียนชลบุรีสุขบท และปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของโรงเรียน การประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้มีวิทยาฐานะชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ประพฤติปฏิบัติตนตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม เป็นแบบอย่างที่ดี อบรมสั่งสอนให้ความรู้แก่ศิษย์อย่างเต็มความสามารถ และเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน มีความสามัคคี มีน้ำใจ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี และเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนและองค์กรอื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น เสียสละเพื่อส่วนรวม และมีความรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ อดทนในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตามหลักศาสนา เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม ชอบด้วยกฎหมาย ใช้สิทธิและหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตย มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีความตระหนักและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ปฏิบัติตนตามวิถีคนไทย อนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โดยใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า โดยให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ดำรงชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด รวมทั้งรณรงค์ให้ความรู้แก่ศิษย์ถึงพิษภัยของยาเสพติด เลือกใช้ข้อมูลข่าวสารให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนให้เป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งในครอบครัวและในวิชาชีพ มีความรักและความเมตตาต่อศิษย์ ใช้จ่ายอย่างประหยัดและอดออม เลือกใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม สร้างจิตสำนึกที่ดีให้แก่ผู้เรียน เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน และร่วมกิจกรรมของทางวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพ ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนางานในวิชาชีพ เข้าร่วมอบรมเพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ปฏิบัติการสอน ถ่ายทอดความรู้ด้วยความตั้งใจ และส่งเสริมการแสวงหาความรู้ให้แก่ผู้เรียน โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง และหวังสิ่งตอบแทนจากศิษย์ ดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน การออกเยี่ยมบ้านผู้เรียน และส่งเสริมให้ความรู้แก่ผู้เรียนอย่างหลากหลาย การมีจิตอาสาช่วยเหลือสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนและชุมชนอย่างเต็มใจ ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ในการจัดการเรียนการสอนได้ทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์ พัฒนา และการนำหลักสูตรไปใช้ มีการประเมินหลักสูตร มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่มีความสอดคล้องกับหลักสูตร ตามบริบทของโรงเรียนและชุมชน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ถูกต้องตามหลักวิชาการ มีการผลิตสื่อในการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างถูกต้อง ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้ พัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มวิชาสาระที่รับผิดชอบ ศึกษาหาความรู้ด้วยวิธีต่างๆ ที่ทำให้เกิดทักษะที่เพิ่มขึ้น การประชุมทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าจากสื่อ และวิธีการอื่นๆ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านต่างๆ ด้านที่สาม ผลการปฏิบัติงาน ส่วนที่หนึ่ง ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาพละศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนเฉลี่ย T-score ของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียน เท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า คะแนนเฉลี่ย T-score ของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน เท่ากับ ห้าสิบแปดจุดห้าห้า สรุปคะแนนเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสองสอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลายภาคเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คะแนนทีเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่ากับ สามสิบหกจุดสามเก้า คะแนนทีเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่ากับ ห้าสิบสองจุดแปดสี่ จากการประเมินคะแนนทีเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่าเพิ่มขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่ากับ สิบหกจุดสี่ห้า คิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดสองสอง นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน มีผลการพัฒนาด้านสุขภาพร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม ตามหลักสูตร อยู่ในระดับดี จำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย ผู้เรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรต่างๆ และตามที่สถานศึกษากำหนดในระดับดีขึ้นไป จำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อยส่วนที่สอง รายงานการสังเคราะห์ผลการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ได้ศึกษาปัญหาและนำรูปแบบเทคนิควิธีการแก้ปัญหาต่างๆ มาใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลทั้งปัจจุบันและในอนาคตรางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด และ หกสิบเก้า สามปีซ้อน รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมคีตะมวยไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานมหกรรมความสามารถทางศิลปะหัตถกรรม วิทยาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันทักษะพื้นฐานกีฬา มวยสากลสมัครเล่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ฝึกสอนกีฬา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กีฬาบาสเกตบอลทีมหญิง การแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียน ส่วนกลางและส่วนภูมิภาค รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และผู้ฝึกสอนกีฬา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กีฬาบาสเกตบอล สามคูณสาม ทีมหญิง ในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบคัดเลือกเขตการแข่งขันที่สอง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ขอขอบพระคุณครับ